สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เดินแบบนี้ก็เข้าแต้มสิครับ
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่างยันนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันดึกดึกมืดมืดค่ำค่ำๆนะครับนะ ก็เวลานี้ก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ เพื่อจะมาทำคลิปให้ FC ได้รับชมนะครับ วันนี้ก็นะกลัว FC จะไม่ได้ชมคลิปของช่างยันนะครับ ก็จัดไป1เกมนะครับ วันนี้จับคู่มาเจอกับคุณลุนนะครับนะคุณลุนเล่นเป็นม้าอะไรเอ่ยนะโอ้โหแต้มแบบนี้ก็กินตัดเข้าไปก่อนฮะเอาเปรียบหน้าเบี้ยนะครับ ตรงกลางเขาก็โบโบนะครับอ้าวแบบนี้มาโยงขวาก็จัดไปสิครับนะ เดินเม็ดเข้าไปเขาเดินโคนมาเดินโคนสวนขึ้นไปด้วย แล้วก็เอาขุนไปเก็บเข้าป้อมอ้าวเขาแทงมาแบบนี้ก็กินควบเข้าไปยังไม่พร้อมนะครับ คู่ต่อสู้ไม่พร้อมแล้วแทงมาแบบนี้นะฮะข้างหลังบ้านยังโบโวหลงหลงอยู่เลย เอาโคนเข้าไปยัดมาเข้าไปอีกหนึ่งตัวเอาหมาเข้าไปจับโคนคั่วพองไปด้วย โอ้แล้วด้านขวามือก็มีทั้งเบี้ยทั้งม้าอีก2ตัวคู่ต่อสู้เอาเรือมากดโคนผูกเข้าไว้ แต่นี้เราก็อึ้งไปนิดนึงนะครับโอ้โหจะโจมตีต่อเนื่องนะฮะจังหวะนี้เราก็เอาเบี้ยแทงยัดขึ้นไป เสริมตัวเข้าไปนะครับโอ้โหเขากินมา เราก็เอาเม็ดกินเข้าไปด้วยควบเข้าไปเขาใช้ม้ากินเราเอาม้ากินเข้าไปด้วยเขาตำแหน่งนี้เขาเสริมโคนเข้ามา เราก็เสริมโคนเข้าไปเหมือนกัน เสริมม้ามา เสริมเรือเข้าไปกดขุนเข้าไว้ ขุน <laughs> อ้าวขุนหลบไปแล้ว ขุนหลบไปแล้วเราก็เอาโคนยัดเข้าไปจับสองเข้าไว้ก่อนนะครับนะหมากรุกหาตำแหน่งหาจุดอ่อนนะของคู่ต่อสู้กินสองเอาเปรียบนะทีละตัวเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็เอาโคนไปกินเบี้ยนะเขาก็ไม่สนใจนะกินก็กินไปเขาเอาเม็ดขึ้นมาต่อ เมื่อเขาเอาเม็ดขึ้นมาต่อแบบนี้อ๋อ เบี้ยเขาไม่ขาดนะครับมีม้าผูกอยู่เราก็เอาเรือไปกดขุนไว้อีกทีหนึ่ง ขุนต้องอยู่ไม่ได้อยู่ลำบากนะครับเพื่อนๆครับอ้าวโห แต่นี้เขาเดิน เม็ดขึ้นมาดูดีนะครับดูดี แต่จังหวะนี้เราต้องให้ดีกว่าเขา แต้มนี้เราก็เอา หมาอีกตัวหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ใช้หมุนเข้ามาโจมตีขุนไว้ก่อนเลยนะครับแต้มนี้ดูแล้วก็โยกม้ากลับมาหลังขุนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาม้าขึ้นไปอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โหโจมตีขุนเขานะครับ มีเพียบพร้อมมีทั้งเม็ดทั้งม้าทั้งเรือสองลำนะครับ คู่ต่อสู้โอ้โหนะ ต้อง ปัดป้องให้ดีนะครับปัดป้องไม่ดีนี่โอ้โหนะ ตัวแรงๆไปทั้งนั้นเลยนะครับของแรง แต่นี้เขาเอาเรือมากดเม็ดเอาม้าขึ้นไปเขาเอาม้ากินสองโอ้ขึ้นไม่ได้นะครับนะกลับไปที่เดิมก่อนแล้วกันนะครับ กะจะไปลุยเขานะฮะ กลับเสียจังหวะที่เดินแต่นี้เขาหลบขุนไปแล้วก็เอาเบี้ยยัดขึ้นไปใหม่ เอาใหม่นะครับนะหาแนวทางโจมตีกันใหม่ เขากินตัดเข้ามาก็เอาเม็ดกินตัดเข้าไป เหลือต่อกันไป แล้วเดี๋ยวมีเอาเม็ดแทงม้าเอาม้าเข้ามาแต่นี้โอ้โห มีจังหวะนะครับจังหวะ ลุกคาดนะครับจังหวะพอง จังหวะพองก็เอา โคนยัดเข้าไป พองไม่ได้เอาม้ากินก็กลับเอาเม็ดกลับมากินนะครับกลับมากิน ไม่ให้พองโอ้โห อันตรายอันตรายนะครับ แต้มนี้คู่ต่อสู้ จะไปแต้มไหนต่อ เขาอยู่ไม่ค่อยดีนะครับนะแล้วก็ม้าถูกโจมตีด้วยโคนนะครับ แล้วเรือไม่ใช่เรือนะม้าของเราก็ตีควบผ่องเขาได้ด้วยนะฮะมีผ่องกินโคนด้วยโอ้ยเขาขยับโคนนะครับแหม่อย่างก็ได้ยินเลยนะครับขยับโคนขึ้นมาจับเม็ด แต้มนี้ยังไม่มีไอเดียอะไรนะครับก็นะฮะตัวเล็กตัวใหญ่แต้มนี้ก็เอา หมาไปตีผ่องไม่ได้ครับเอาโคนกินหมาควบเข้าไป เขากินเข้ามาแบบนี้ก็เอาหมาตีผ่องเข้าไปหนึ่งทีก่อนนะฮะ ผ่องเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวเรานะครับผ่องไปเสร็จเนี่ยเราจะเอาม้าไปจับกินเรืออ้าวเขากินเข้ามาเราก็กินด้วยนะครับ แต่เมื่อกี้นะครับถ้าเขาไม่กินนะฮะเราก็โดดม้าไปคล่อมเรือเขาได้อยู่ดีนะครับนะเขาจะต้องเสียนะครับเสียเรืออยู่แล้วจังหวะนี้ใช้โคนเข้ามายัดม้าเราก็โดดม้าหนีสิครับนะมาแล้วขายาวต่อม้าไปเลยเอาเขากิน กินแบบนี้เราก็กินด้วยนะควบเข้าไป ที่เอาเม็ด กินนะครับเพราะว่าจะเอาเรือออกนะครับออกไปตีพอง จังหวะนี้เขาใช้เรือมากดเราก็ตีพองเข้าไปก่อนหนึ่งทีเอา ขุนขึ้นมาแบบนี้ไม่สวยนะครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะฮะขึ้นมาไม่สวยแน่นอนแต้มนี้ก็เอาเรือมากดไว้ก่อนขุนออกไม่ได้โอ้โหลำบากนะครับอ้าวถอยโคนมาจะกินแบ่งกินแยกหลบไปทีนึงนะครับหลบไปทีนึงก่อนนะครับ เขาจะ กินลุกกินแบ่งกินแยกไม่ได้นะครับแล้วขุนก็ลำบากด้วยนะครับนะอยู่ในเขาเรียกอะไรในวงล้อม จังหวะนี้เขาใช้เบี้ยแทงเข้ามาเราก็ ใช้เรือซ้อนไปเลยนะครับจับกินโคนจับกินโคน อ้าวแต้มนี้นะไปแต้มหลอกนะครับกิน เม็ดเข้าไปเขาเปิดไม่ออกนะครับเขากินเข้ามาโอ้โหเราก็กินกุ๊กเข้าไป คนเขากินไม่ได้นะโดนเรือเรากดอยู่นะครับ โอ้ยกูต่อสู้พลาดนะครับตรงนี้นะ เป็นแต้มที่เคยเจอกันบ่อยๆนะครับเขาใช้เรือมากด ซึ่งไม่มีปัญหาแล้วนะครับแต้มนี้ก็เอาโคนกินเบี้ย ความกวกเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โห เดินแบบนี้ก็เข้าแต้มสิครับ ตามชื่อตอนกันไปเลย ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับนะวันนี้ก็มาพบกันดึกหน่อยก็ต้องขอวัวร้อยเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยังไงก็มีคลิปให้ชมกันไปหนึ่งคลิปนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับมาพูดคุยกันท้ายคลิป กันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย